นี่ถึงแล้วนะคะ วันนี้ก็คือเป็นคิวที่บีมจะต้องเอารถมา wrap นะคะ เป็น Ceramic Coating ที่นี่เลย นี่เราจะต้องทิ้งน้องไว้ 2-3 วันนะคะ แล้วเดี๋ยวบีมค่อยกลับมาเอา เพราะว่าเดี๋ยวเรากำลังจะไปภูเก็ตกัน โอเคทุกคนก็คือหลังจากที่บีมเอารถมาทำ Ceramic Coating นะคะ วันนี้ก็มารับรถแล้วตื่นเต้นมากนี่ก็คือรถของเรานะคือจะบอกว่ามันเงามากทุกคนมันเงาแบบ สุดๆเลยนะคะเพิ่งทำเสร็จนะคะ คือจะบอกว่ารอบนี้นะคะบีมเอาน้องมาทำเป็น 3M Ceramic Coating Set นะคะ จะทำให้รถแล้วแบบเงาแล้วก็ดูเหมือนใหม่ตลอดเวลานะคะบีมชอบมากเลย คือจะให้ดูความเงานะคะ นี่คือแบบหลังจากที่ทำเสร็จก็จะแบบประมาณนี้ นี่ตอนนี้ก็คือกำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะ เราได้รถที่แบบว่าเงาๆของเราแล้ว คนขี้เหินหนึ่งคนหรือว่ามีใครได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือบีมมาติดฟิล์มที่กระจกรถนะคะของ 3M มาตลอดทุกคันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็พอเราแบบว่าใช้ผลิตภัณฑ์ของ 3M มาตลอดแล้วบีมก็เลยรู้สึกว่าอยากจะมาทำ coating ของ 3M ด้วยเหมือนกัน แล้วก็บีมมีแอบมาบอกโปรโมชั่นด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถทักเขาเข้าไป แล้วก็ถ้าเกิดว่าบอกว่ามาจากคลิปบีมเนี่ยจะได้รับส่วนลดนะคะสูงสุด 30% เลยทุกคนมันเยอะมาก คือเคลือบเซรามิกเนี่ยราคาปกตินะคะ จะเริ่มต้นอยู่ที่ 8,400 บาทสำหรับรถยนต์ไซส์ S นะคะ ทุกคนก็สามารถทักเข้าไปสอบถามข้อมูลใน inbox เขาหรือว่าใน LINE เขาได้นะคะแล้วก็หวังว่ารถคันนี้จะแบบว่าพาบิมไปทำงานเยอะๆ แล้วก็ ขับขี่อย่างปลอดภัย โอเค ก็นั่นแหละไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว ก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูมากๆเลยนะคะ บ๊ายบาย